ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองจำลองสถานการณ์นะครับผมแล้วก็คุณปิงเนี่ยจะลองดูนะครับเพราะว่ามันจะมีโจทย์อยู่โจทย์หนึ่ง ระหว่างคนที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อปืนลูกซองเนี่ยหักลำกับปั๊มห้านัดเนี่ย อะไรที่มันจะตอบโจทย์เขานะครับเดี๋ยวคลิปเนี่ยน่าจะมีคำตอบนะผมจะยิงนะครับสตาร์ทพร้อมกัน จำนวนสามนัดนะครับลูกเดียวกัน นะปัจจัยทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับจะลองดูเรื่องของความแตกต่างของเวลาว่าสองแบบเนี่ยอะไรที่มันจะช้าเร็วเนี่ยกว่ากันขนาดไหน นะครับโอเค พร้อมนะครับ
ก็ยังไม่ยังไม่โหลดนะครับปั๊มก็ยังไม่โหลด
ยังไม่ยังไม่บรรจุ
ครับ
นะครับโอเค พร้อมนะครับหนึ่งสองสามไป จบ ชัดเจนนะครับไม่ต้องสืบเลยนะฮะ ผมยิงไปได้แค่นัดเดียวนะครับคุณปิงยิงหมดไปแล้วสามนัดนะครับเพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความไวนะครับปั๊ม
ครับ
นะไม่ต้องพูดถึงนะครับชนะเลิศแน่นอนนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ประโยชน์ของเขาก็คือในเรื่องของยิงนัดเดียว นะอยู่ในทุ่งกว้างๆนะไกลๆนะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกล
กระบอกนี้น่าจะได้ได้เปรียบเรื่องกลุ่มกระสุนเพราะลำยาวกว่า
ลำมันจะยาวนะครับกลุ่มกระสุนก็จะดีกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะนั้นก็มีคำตอบไว้ในใจนะว่าจะเลือกแบบปั๊มหรือว่าหักลำนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยผมเทียบกับตัวเลมินตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับแต่ทีนี้มีโจทย์อื่นนะก็คือมีตัวเดย่าเป็นระบบกึ่งอัตโนมัตินะมาเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีปืนลูกซองอยู่สี่กระบอกนะครับสามแบบสี่กระบอกนะจะลองเปรียบเทียบดูนะครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะถือว่าเป็นการ challenge นะครับของศักยภาพของตัวปืนว่าอะไรมันจะ เป็นอย่างไรบ้างนะเราไม่บอกว่าอะไรดีกว่ากันนะครับแต่จะบอกว่าอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะ มาพร้อมนะครับมาเลย
เดี๋ยวผมต้องต้องคุกเข่าเอาจะได้แนวปืนปลอดภัยนะครับ
โอเค พร้อมนะครับ น้องโมเห็นเนาะ อ่ะพร้อมนะครับ หนึ่ง สองสามไปได้ ตอนนี้ที่ไม่จบก็คือไปคาน
เคลียร์นะครับ
เรียบร้อยครับคือตอนนี้ปัญหาหนึ่งเลยของตัวไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็คือว่าไม่คัดศอกนะ
อ๋อติดมีติดขัดด้วยใช่ไหมครับ
ติดขัดด้วยนะครับอันนี้โอเคแต่ว่ายิงไปแล้วคือปลอดภัยนะ สรุปนะสรุปนะครับได้เลยนะตัวที่ค่อนข้างไวนะครับก็ยังคงครองแชมป์ ตัวปั๊มอยู่นะครับ ตัวปั๊มอยู่ ส่วนตัวกึ่งอัตโนมัตินะของคุณปอเนี่ย
ต้องโหลดไว้ตลอด
ต้องโหลดไปก่อนนะครับ มันจะเสียเวลาตอนโหลดนิดหนึ่งแต่พอโหลดไปแล้วเนี่ยปรึ๊ดเดียวจบเลยนะครับ ส่วนปั๊มคุณหมีกับคุณปิงก็พอๆกันนะของผมนี่จบเลยนะฮะถ้าติดปัญหานี่เรียบร้อยนะก็เป็นคำตอบนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกเลือกตัดสินใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ